คำพูดทรงพลังสร้างชีวิตใหม่ พูดกับตัวเองทุกวันเปลี่ยนชีวิต ฉันสามารถสร้างชีวิตที่สมบูรณ์แบบได้อย่างง่ายดาย ฉันเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเองและพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ฉันเป็นคนเก่งและดีมาก ฉันสามารถสร้างสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นได้อย่างยอดเยี่ยม ฉันมีทักษะและเชี่ยวชาญในธุรกิจของฉัน ฉันหาเงินมาได้อย่างซื่อตรง และสามารถจัดการเงินได้อย่างดี ฉันนับถือตนเองและเข้าใจตัวเองอย่างแท้จริง ฉันสร้างชีวิตใหม่ของตัวเองได้ ฉันแบ่งปันสิ่งที่ดีให้แก่ผู้คน ฉันมีชีวิตที่มหัศจรรย์ ฉันประสบความสำเร็จ ฉันมั่งคั่ง ฉันมีสุขภาพดี ฉันมีแรงบันดาลใจทุกวัน ฉันมีความมุ่งมั่นตั้งใจ ฉันสามารถผ่านสถานการณ์ต่างๆมาได้อย่างดีเสมอ ฉันมีความมั่งคั่ง มั่นคงทางการเงิน ฉันสามารถหาเงินมาได้อย่างง่ายดาย ฉันมีสมองอันทรงพลัง ฉันเชื่อในตัวเองและนับถือตัวเอง ฉันเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองได้ ฉันออกแบบชีวิตของฉันได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุด ฉันศรัทธาในตัวเอง ความท้าทายใดๆทำให้ฉันได้เรียนรู้และก้าวข้ามได้เสมอ เรื่องราวในอดีตทำให้ฉันได้เรียนรู้และรู้จักวางแผนในการใช้ชีวิตได้ดีมากยิ่งขึ้น ฉันรู้สึกดีกับตัวเอง ฉันรักตัวเอง ทุกวันคือวันที่ดีที่สุดของฉันเสมอ ฉันมีโอกาสได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริงทุกวัน และฉันก็สามารถผ่านมาได้อย่างชาญฉลาดและยอดเยี่ยม ฉันมั่นใจ ฉันมุ่งมั่น ฉันกล้าหาญ ฉันอดทน ฉันมีสติสัมปชัญญะที่ดีเลิศ จิตใจของฉันสุขสงบ ฉันสร้างชีวิตที่สมบูรณ์แบบได้อย่างตามใจปรารถนา เรื่องความสัมพันธ์ การเงิน การงาน และสิ่งที่ฉันทำได้ส่งผลดีกับตัวฉันเอง และคนรอบข้างของฉัน ฉันมีความสุขกับการทำงานทุกวัน ทุกวันคือเวลาที่มีคุณค่ามากที่สุดของฉัน ฉันตระหนักรู้ในการสร้างสรรค์ชีวิตของฉันเสมอ ฉันมีความสามารถในการออกแบบชีวิตของฉัน ในการใช้ชีวิต ฉันมีทักษะ ฉันสามารถทำสิ่งใดก็ตามสำเร็จได้ตามใจปรารถนา ฉันมีอารมณ์ดี ร่าเริงแจ่มใส ฉันมีความสุขกับทุกวัน ฉันชาญฉลาด ฉันแข็งแกร่ง ฉันมีร่างกายที่เข้มแข็ง ฉันเลือกทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับฉันเท่านั้น ฉันเลือกทำในสิ่งที่สอดคล้องกับความสำเร็จของฉันเท่านั้น ฉันสรรสร้างสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองเสมอ ฉันมีพลังและร่างกายที่ยอดเยี่ยม ฉันมีสมองอัจฉริยะไร้ขีดจำกัด ทุกระบบในร่างกายของฉันทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ฉันมีการตัดสินใจที่ดี ฉันมุ่งมั่น ตั้งใจในทุกๆวัน การทำงานของฉันมีความสุขกับงานของฉัน เพราะงานของฉันสร้างเงินให้กับฉันมากมาย ฉันเรียนรู้ทักษะต่างๆอยู่เสมอ ฉันมีจินตนาการที่ยอดเยี่ยม ฉันสามารถบรรลุเป้าหมายได้โดยการจินตนาการของฉัน ฉันสร้างโปรแกรมการสร้างและลงมือทำซ้ำๆให้กับตัวฉันเองเรียบร้อยแล้ว ฉันเชื่อใจและไว้วางใจในตัวเอง ฉันมีไอเดียแนวคิดสร้างสรรค์อยู่เสมอ ฉันลงมือทำอย่างต่อเนื่องกับสิ่งที่สอดคล้องกับความสำเร็จของฉัน ฉันเป็นคนซื่อสัตย์ จิตใจดี มีความพร้อมในการทำงานทุกวัน มีความกระตือรือร้นทุกวัน ฉันมีทักษะและเชี่ยวชาญในธุรกิจการงานของฉัน ฉันสามารถจัดสรรเงินได้เป็นอย่างดี ฉันนับถือตัวเอง และเข้าใจตัวเองอย่างถ่องแท้ที่สุด ฉันสร้างชีวิตใหม่ของตัวเองได้ ฉันแบ่งปันสิ่งที่ดีๆให้แก่ผู้คน ฉันมีชีวิตที่มหัศจรรย์ ฉันประสบความสำเร็จ ฉันมั่นคง มีสุขภาพดี มีแรงบันดาลใจทุกวัน ฉันมีความมุ่งมั่น ตั้งใจ ฉันสามารถผ่านสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างดีเสมอ ฉันมีสมองอันทรงพลัง ฉันเชื่อในตัวเอง และนับถือตัวเอง ฉันเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองได้ ฉันออกแบบชีวิตของฉันได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุด ฉันศรัทธาในตัวเอง ความท้าทายใดๆ ทำให้ฉันได้เรียนรู้และก้าวข้ามได้เสมอ ฉันรู้สึกดีกับตัวเอง ฉันรักตัวเอง วันคือวันที่ดีที่สุดของฉันเสมอ ฉันมีโอกาสได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริงทุกวัน และฉันก็ผ่านมาได้อย่างชาญฉลาดและยอดเยี่ยม ฉันมุ่งมั่น ตั้งใจกล้าหาญ ฉันมีสติสัมปชัญญะดีเลิศ ใจของฉันสุขสงบ ทุกวันคือเวลาที่มีคุณค่ามากที่สุดของฉัน ฉันตระหนักรู้ในการสร้างสรรค์ชีวิตของฉันเสมอ ฉันมีความสามารถในการออกแบบชีวิต ฉันมีทักษะ ฉันสามารถทำสิ่งใดก็ตามสำเร็จได้ตามใจปรารถนา ฉันเลือกทำในสิ่งที่สอดคล้องกับความสำเร็จของฉันเท่านั้น ฉันสรรสร้างสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองเสมอ ฉันมีพลังและร่างกายที่ยอดเยี่ยม ฉันมีสมองอัจฉริยะไร้ขีดจำกัด ฉันมีการตัดสินใจที่ดี ฉันมุ่งมั่นตั้งใจทุกวัน เรียนรู้ทักษะต่างๆอยู่เสมอ ฉันมีจินตนาการที่ยอดเยี่ยม ฉันสามารถบรรลุเป้าหมายโดยผ่านจินตนาการของฉัน ฉันสร้างโปรแกรมการสร้างและลงมือทำซ้ำๆในตัวเองเรียบร้อยแล้ว ฉันเชื่อใจและวางใจในตัวเอง ฉันมีไอเดียแนวคิดสร้างสรรค์อยู่เสมอ และเมื่อฉันลงมือทำอย่างต่อเนื่อง กับสิ่งที่สอดคล้องกับความสำเร็จของฉัน ฉันสามารถสร้างสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นได้อย่างยอดเยี่ยม ฉันมีทักษะและเชี่ยวชาญในธุรกิจของฉัน ฉันหาเงินมาได้อย่างซื่อตรง และสามารถจัดการเงินได้อย่างดี ฉันนับถือตนเองและเข้าใจตัวเองอย่างแท้จริง ฉันสร้างชีวิตใหม่ของตัวเองได้ ฉันแบ่งปันสิ่งที่ดีให้แก่ผู้คน ฉันมีชีวิตที่มหัศจรรย์ ฉันประสบความสำเร็จ ฉันมั่งคั่ง ฉันมีสุขภาพดี ฉันมีแรงบันดาลใจทุกวัน ฉันมีความมุ่งมั่นตั้งใจ ฉันสามารถผ่านสถานการณ์ต่างๆมาได้อย่างดีเสมอ ฉันมีความมั่งคั่ง มั่นคงทางการเงิน ฉันสามารถหาเงินมาได้อย่างง่ายดาย ฉันมีสมองอันทรงพลัง ฉันเชื่อในตัวเองและนับถือตัวเอง ฉันเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองได้ ฉันออกแบบชีวิตของฉันได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุด ฉันศรัทธาในตัวเอง ความท้าทายใดๆทำให้ฉันได้เรียนรู้และก้าวข้ามได้เสมอ เรื่องราวในอดีตทำให้ฉันได้เรียนรู้และรู้จักวางแผนในการใช้ชีวิตได้ดีมากยิ่งขึ้น ฉันรู้สึกดีกับตัวเอง ฉันรักตัวเอง ทุกวันคือวันที่ดีที่สุดของฉันเสมอ ฉันมีโอกาสได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริงทุกวัน และฉันก็สามารถผ่านมาได้อย่างชาญฉลาดและยอดเยี่ยม ฉันมั่นใจ ฉันมุ่งมั่น ฉันกล้าหาญ ฉันอดทน ฉันมีสติสัมปชัญญะที่ดีเลิศ จิตใจของฉันสุขสงบ ฉันสร้างชีวิตที่สมบูรณ์แบบได้อย่างตามใจปรารถนา เรื่องความสัมพันธ์ การเงิน การงาน และสิ่งที่ฉันทำได้ส่งผลดีกับตัวฉันเอง และคนรอบข้างของฉัน ฉันมีความสุขกับการทำงานทุกวัน ทุกวันคือเวลาที่มีคุณค่ามากที่สุดของฉัน ฉันตระหนักรู้ในการสร้างสรรค์ชีวิตของฉันเสมอ ฉันมีความสามารถในการออกแบบชีวิตของฉัน ในการใช้ชีวิต ฉันมีทักษะ ฉันสามารถทำสิ่งใดก็ตาม สำเร็จได้ตามใจปรารถนา ฉันมีอารมณ์ดี ร่าเริงแจ่มใส ฉันมีความสุขกับทุกวัน ฉันชาญฉลาด ฉันแข็งแกร่ง ฉันมีร่างกายที่เข้มแข็ง ฉันเลือกทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับฉันเท่านั้น ฉันเลือกทำในสิ่งที่สอดคล้องกับความสำเร็จของฉันเท่านั้น ฉันสรรสร้างสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองเสมอ ฉันมีพลังและร่างกายที่ยอดเยี่ยม ฉันมีสมองอัจฉริยะไร้ขีดจำกัด ทุกระบบในร่างกายของฉันทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ฉันมีการตัดสินใจที่ดี ฉันมุ่งมั่น ตั้งใจในทุกๆวัน การทำงานของฉันมีความสุขกับงานของฉัน เพราะงานของฉันสร้างเงินให้กับฉันมากมาย ฉันเรียนรู้ทักษะต่างๆอยู่เสมอ ฉันมีจินตนาการที่ยอดเยี่ยม ฉันสามารถบรรลุเป้าหมายได้โดยการจินตนาการของฉัน ฉันสร้างโปรแกรมการสร้างและลงมือทำซ้ำๆให้กับตัวฉันเองเรียบร้อยแล้ว ฉันเชื่อใจและไว้วางใจในตัวเอง ฉันมีไอเดียแนวคิดสร้างสรรค์อยู่เสมอ ฉันลงมือทำอย่างต่อเนื่องกับสิ่งที่สอดคล้องกับความสำเร็จของฉัน ฉันเป็นคนซื่อสัตย์ จิตใจดี มีความพร้อมในการทำงานทุกวัน มีความกระตือรือร้นทุกวัน ฉันมีทักษะและเชี่ยวชาญในธุรกิจการงานของฉัน ฉันสามารถจัดสรรเงินได้เป็นอย่างดี ฉันนับถือตัวเอง และเข้าใจตัวเองอย่างถ่องแท้ที่สุด ฉันสร้างชีวิตใหม่ของตัวเองได้ ฉันแบ่งปันสิ่งที่ดีๆให้แก่ผู้คน ฉันมีชีวิตที่มหัศจรรย์ ฉันประสบความสำเร็จ ฉันมั่นคง มีสุขภาพดี มีแรงบันดาลใจทุกวัน ฉันมีความมุ่งมั่น ตั้งใจ ฉันสามารถผ่านสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างดีเสมอ ฉันมีสมองอันทรงพลัง ฉันเชื่อในตัวเอง และนับถือตัวเอง ฉันเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองได้ ฉันออกแบบชีวิตของฉันได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุด ฉันศรัทธาในตัวเอง ความท้าทายใดๆ ทำให้ฉันได้เรียนรู้และก้าวข้ามได้เสมอ ฉันรู้สึกดีกับตัวเอง ฉันรักตัวเอง วันคือวันที่ดีที่สุดของฉันเสมอ ฉันมีโอกาสได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริงทุกวัน และฉันก็ผ่านมาได้อย่างชาญฉลาดและยอดเยี่ยม ฉันมุ่งมั่น ตั้งใจกล้าหาญ ฉันมีสติสัมปชัญญะดีเลิศ ใจของฉันสุขสงบ ทุกวันคือเวลาที่มีคุณค่ามากที่สุดของฉัน ฉันตระหนักรู้ในการสร้างสรรค์ชีวิตของฉันเสมอ ฉันมีความสามารถในการออกแบบชีวิต ฉันมีทักษะ ฉันสามารถทำสิ่งใดก็ตามสำเร็จได้ตามใจปรารถนา ฉันเลือกทำในสิ่งที่สอดคล้องกับความสำเร็จของฉันเท่านั้น ฉันสรรสร้างสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองเสมอ ฉันมีพลังและร่างกายที่ยอดเยี่ยม ฉันมีสมองอัจฉริยะไร้ขีดจำกัด ฉันมีการตัดสินใจที่ดี ฉันมุ่งมั่นตั้งใจทุกวัน เรียนรู้ทักษะต่างๆอยู่เสมอ ฉันมีจินตนาการที่ยอดเยี่ยม ฉันสามารถบรรลุเป้าหมายโดยผ่านจินตนาการของฉัน ฉันสร้างโปรแกรมการสร้างและลงมือทำซ้ำๆในตัวเองเรียบร้อยแล้ว ฉันเชื่อใจและวางใจในตัวเอง ฉันมีไอเดียแนวคิดสร้างสรรค์อยู่เสมอ และเมื่อฉันลงมือทำอย่างต่อเนื่องกับสิ่งที่สอดคล้องกับความสำเร็จของฉัน ขอบคุณพลังงานในตัวฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ